สวัสดีครับ วันนี้เราก็พาตะลอนกันมาที่วัดพระงามจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งอยู่ตำบลคลองสระบัว เป็นวัดร้างที่มีจุดเด่นคือซุ้มประตูโบราณที่ถูกโอบล้อมด้วยต้นโพธิ์จนได้รับขนานนามว่าประตูแห่งกาลเวลา เนื่องจากในยามเย็นจะมีแสงสีทองของพระอาทิตย์สาดส่องลงมายังซุ้มประตู เมื่อเดินผ่านทำให้รู้สึกว่าเหมือนเรากำลังเดินผ่านช่วงเวลาในปัจจุบันไปยังอดีต เมื่อเดินเข้ามาภายในบริเวณวัดจะเป็นลานกว้าง มีทางเดินไปยังเจดีย์แปดเหลี่ยม เป็นประธานของวัด ซึ่งตั้งอยู่ตรงกลาง มีกำแพงแก้ว และคูน้ำล้อมรอบวัด ตามแบบของการสร้างวัดโบราณ สามารถเข้าไปกราบไหว้และทำบุญทำนุบำรุงพื้นที่วัดตามกำลังศรัทธา และที่นี่เป็นอีกวัดหนึ่งสุดอันซีนในอยุธยา ที่ควรหาโอกาสมาเดินก้าวข้ามผ่านกาลเวลาไปด้วยกัน ครั้งหน้าจะพาตะลอนเที่ยวไทยที่ไหนอีกติดตามชมกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ